อาจจะเป็นคนเล่าจะคือบอกภาษาไทยจะคือลืมศาสตร์กเกิดแทะลืมกําพื่อจะคลองเราสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเราและอยู่ตั้งประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฝั่งไทยเบอร์สุูุสุกคนนะคลิปก่อนหน้านี้คือเราเป็นทหารนะทหารที่เราทันได้ลาออกไปแล้วนะเดี๋ยวนี้เราก็เป็นประชาชนธรรมดาซึ่งเราก็ได้เฮดคลิป เรื่องเราต่างๆนะถ้าไผ่เชื่อเราได้นะถ้ามีไผ่ติดตามเราเราเคยเเว่ให้กําลังใจทหารทางฝั่งไทยนะที่ช่วงที่ปะทะกันเกิดขึ้นนะเราก็เลยมีเอฟซีหลายคนไปติดตามเราซึ่งแน่นกันแน่นอนว่าต้องเป็นคนไทยอยู่แล้วแหละนะเรากับพยา,ยามาให้คลิปมาเรื่อยๆแล้วก็จนว่ามีคลิปหนึ่งที่เราอองมาเเว่นะเพื่อสื่อสารให้เอฟซีทางฝั่งไทยขเขาเข้าใจนะเราก็เลยเเว่เป็นภาษาไทยนะแต่มีคนลาวเข้าไปคอมเมนต์เเว่ให้ลาวนะ ว่าเราเป็นคนลืมซากนะเออนะฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอเต็มๆของเราที่เราออกมาตอบคนอื่นว่าไปหาว่าเราฮะนะลืมซากบ้างเป็นได้ไรไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันนี่ชิมมาต่อข้อเมนหนึ่งมาว่าเราคอมเมนต์มาว่าอาจจะเป็นคนเราจะคือบอกภาษาไทยจะคือลืมซากเกิดแทะลืมกําพืรดจะคลองละวะอ้าต่คอยกับโบทือซากยังระดับเนาะคนอื่นหมดกับโบได้ทือซาบได้กดบได้ทษโกดเครื่องอยังเนาะ คนเฮามากนก็มีคนหักมีคนสั่งเนาะในโลกนี้บ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบเนาะอ้าวสิเขาเรื่องเลยบ้านนี้การ,กราที่ข่อยวภาษาไทยนะบ,บริมียังเหตุผลยังหยุ่งหยาหรือซับซ้อนอยังเนาะก็เป็นเหตุผลง่ายๆเพราะว่าก็มีเอฟซีบางคนหรือผู้ที่ตามข่อยก็เป็นคนไทยที่พังภาษาอีสานบอกเนาะหรือภาษาด่านนั่นแหละข่อก็บอกภาษาไทยไปในบางคลิปเนาะข่อยอก็บริว่าตลอดหรือบริว่าทุกคลิปแต่ว่าถ้าหากว่าข่อยเบ้าหลายภาษาไหนในโลกเนี่ยข่อยบ้าได้ทุกๆภาษาข่อยก็ยังสเวบา ถ้าใครบอกภาษาเวียดได้ภาษาจีนได้ภาษารัสเซียได้ญี่ปุ่นเกาหลียังคอยกษีบ่าการบอกว่าแต่เขาบอกไปแล้วว่าได้ผิดบั่านเมืองบผิดตัวระเบียบกฎหมายเนาะและสิ่งที่เจ้าบอกกับข่อยวอ่าข่อยว่าลืมสาสตร์รืมกําเนิดลืมกระเพื่อจ้าของข่อยขอตอบเจ้าไหวมองนี้รถว่าข่อยบริลืมเถิงข่อยศีบ่าไทยข่อยอย,ยังหักหรื้อผู้ใจในความเป็นศาร์เล่าผู้ใจในภาษาเล่าผู้ใจในเหตดข้องประเภทนิบ้านเฮาที่ บรรพบรุษเท่าเดิสางไว้คอยๆกับบริเคยเปรียบเทียบระวางไทยกับล่าจังสันจังสีเนาะคอยกับบริเคยว่าซีดูดูถูกบ้านจะกของคอยก็ะพุ่มใจเฉลยสัมเนาะอาการที่บอกภาษาไทยกับเพียงแกเป็นภาษาที่สื่อสารกับคนที่จะของภาษานะั่ที่เขาอยากเข้าใจเนาะก็กระซัมนั่ยเหตุผลง่ายๆบริเลมี่อย่างเนาะคอยไปเบิ่งในปูไ้เจ้าไปซองเบิ่งนะั่นเจ้าก็ยังห้องเพียงไทยห้องเพียงไู่ย้อนว่อนอยู่อืมแล้วที่นี่อยถามจะขึ้นเนี่ยว่าบัดเจ้าห้องเพียงไั่ันี่นยมันสิินะ สมุดว่านะแต่โอเคผมเป็นยังข่อยบริวารเจ้าพิษดอกใจอยากห้องเพ่ยงยังกับห้องไปโลดห้องโดยอัตญาสายโดยความหมากักความสอบของส่วนตัวของเจ้าของว่าแต่บอกพิดตอรระเบียบกฎหมายนะผมเป็นยังฮานะแต่ว่าจะมาเขาคอมเมนต์ข่อยว่า,านนสังนิสีอันนี้เจ้าก็ควรคือตื่นเนาะ,พ,ะพิจารณาตื่นเนาะทั้งทีตัวเองกับห้องเพ่งไทยดูหนังทั้งเพ่งไทยอยู่อันนี้กายอยากให้เจ้าพิจารณาตื่นเนาะก่อนจะพิมาคอมเมนต์ข่อย่ะ คนพวงนี้พยายามปิดหูปิดตาคนลาานะคนสล่าสล่านะเขาจะอยากเว้าให้ได้หลายภาษาขึ้นเพื่อสื่อสารกันกับโลกภายนอกให้ได้หลายขึ้นนะคนทุ่งมือนี่ว้าได้หลายภาษาแห้งดีนะเพราะว่าทุ่งมือนี่โลกมันหมุนไปไกลนะและาพุงมือนี่เขาต้องการพนังงานนะ ที่เบ้าได้หลายภาษานะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศนะหรือว่านอกประเทศเบ้าภาษาไทยได้กัะแห้งดีนะมันไม่เป็นการคลายซาดไม่ได้เป็นการลืมซาดนะแต่มันเป็นการดีกับโตของเขาเองนะจะเว้ายุ่ใจไดก็ยานะมันเป็นซีส้นโตมันคือความหู้ที่เขามีในโตเพราะยากแสดงออกมานะ แนะนำเลยว่าอย่าซุไปฟังมาหลายพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายนะที่มันพยายามคอมเมนต์มาคนลืมซาดคนคายซาดพวกนี้มันดักด่านนะมันดักด่านเกินต้านเกินที่จะเหี่ยวหย่าแล้วนะคนพวกนี้นะเขาบอกเลยได้นะมันเกินนะนะและแห้งเราเข้าไปเบิ่งว่าคนที่มาเม้นให้เราห้องเพลงภาษาไทยอยู่นั้น ยา่าจะห้องเรีงภาษาไทยเลยมันยังใส่เครื่องของไทยกินของไทยนะดีบดีเมือวันศุกวันเสาร์มันแห้งเสนอหน้าไปเที่ยวพลังฟั่งไทยกับโบจักนะคนพวกนี้ดักดานเกินต้านมันพยายามปิดหูปิดตาคนเราอยู่ในประเทศเองนะโมแม่นไพรได้อยากปิดหูปิดตาคนในประเทศนะขอบอกกันเลยว่าถ้าผู้ใดเบ้าเกินเนื่องภาษาขึ้นไปนะถือว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนรสลัดนะภาษาไทยเป็นภาษาที่เขากําลังนิยมนะยะ่าซุ้ไปสนใจไผ่ย่าซุ้ไปฟังไผ่นะเฮ็ดตามใจมักเฮ็ดตามใจอยากแสดงออกนะการชื่อสารให้โลกภายนอกหูการชื่อสารให้เอฟซีเข้าใจมันว่าแม่นเ,เรื่องคิดไผ่นะคนว่าแบบนี้กลับมาด่ากลับไปรถนะแนะนาว่าด่ากลับไปรถดนะเพราะคนทุกเมื่อนี่นะ บ่ว่าจะหน้าที่เพียกง,งานบา่ว่าจะอันใช้โลกอินเทอร์เน็ตนะเขาก็ต้องการนะแห้งอย่างประเทศเอเชียอย่างไทยลาวนี่นะภาษาไทยสําคัญกับคนลาวเลยนะใสหาเรื่องลาวข้าวสารตั้งๆในบนอินเทอร์เน็ตนี่คือคนที่เขาบงหุภาษาที่สามภาษาอังคฤษภาษาฝรั่งภาษจาีนอื่นมันคือเซิร์ชหาภาษาอังคิษได้รลดเออเซิร์ชหาภาษาไทยได้โลดนะ ว่าจำเป็นต้องเสิร์ชเข้าไปหาภาษาอังกฤษเห็นบอกว่าภาษาไทยสำคัญกับคนลาวหลายปันไดนะซะนั่นแล้วพวกนี้จึงพยายามอยากปิดหูปิดตาคนลาวนะบุยยางให้คนลาวหูภาษาไทยบุยยางให้คนลาวสื่อสารภาษาไทยนะอยซุปไปสนใจนะเพราะคนทวงนี้มันแก้บาได้แล้วนะถ้าเกิดเขาอยากเป้าเพียงภาษาเดียวก็คือพวกเขาคนนั้นเป็นกุ้งของคนงูนะ เพราคนสะลาดะลาดแห้งเขาต้องการหลายภาษาขึ้นนะทุกเมื่อหน้าที่เบี่ยงงานย่าเลยวันน้นที่เบี่ยงงานคนที่เบ้าได้หลายภาษามีโอกาสลายนะคนที่เบ้าได้สองสามภาษาขึ้นไปมีโอกาสลายก็คนอื่นนะนึ่งหน้าที่การงานสองมานี้นะ,ะเรื่องพัฒนาชีวิตของตัวเองนะฮู้บ่ ฉะนั้นอย่าไปใส่ใจคนพวกนี้นะเพราะคนพวกนี้มันจัดอยู่อันดับต้นท้ายคนนะถ้าไผ่จะเว้าเรื่องนี้ขึ้นมานะเราไม่ได้เริ่มซาดหรอกนะภาษาลาวก็ใส่อยู่ในอ่าประเทศลาวนะแล้วประเทศลาวก็ใส่ภาษาไทยได้คือกันนะเฮียนไวหวเฮียนหูไหวเพราะนักเที่ยวเที่ยวไทยเขาก็ับไปเที่ยวประเทศลาวคือกันนะ ว้าภาษาไทยใส่เขาเขาแห้งดีใจในเมื่อเห็นคนเราบ้านไอ้เมืองนองว้าภาษาบ้านเขาได้เขาแห้งยิ้มแย้มเจ่มใสเขาแห้งภูมิใจนะฉะนั้นแหละว่าไปโลดภาษาไทยบ่ได้พิษภัยนะภัยอยากฟังก็ฟังไัยไม่อยากฟังก็ไล่มันหนีเท่านั้นแหละนะง่ายๆเดีย๋ <c oughs> ยวสุดไปซีเรียสจะสุดไปเครียดนะ่ะคนที่มาคอมเมนต์ว่าว่าเว้าภาษาไทยละลืมซาดขายซาดรักดานอันนี้พวกเขามนุษย์ถ้าเกินต้านนะปลาไอ้พวกเขาหู้แต่ภาษาเดียว ให้เขาเงอกกค่นั่นแหละนะจะซุมไปสนใจเขา